จอมเทพโอสถตอนที่ 57 การพูดคุยเล็กๆ เย่หยวนพูดอะไรไม่ออกเลย เมื่อเห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความเปล่งประกายที่ออกมาจากดวงตาของเฟินฉีหลัวในขณะที่มองเขา หญิงสาวคนนี้จะต้องรู้สึกถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขาและหวังหยวนเป็นแน่ ว่ามันเลวร้ายเพียงใด ดังนั้นนางจึงตั้งใจที่จะหักหน้าหวังหยวนและวิ่งมาทักทายเขาแบบนี้ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงความคิดของเย่หยวนเท่านั้น แต่ระหว่างเขากับหวังหยวนจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งตายไปข้างหนึ่ง และที่สำคัญอีกไม่นานก็คงถึงวันนั้นแล้ว เย่หยวนรู้สึกปวดหัวกับบุคลิกของเฟินฉีหลัวที่เคยได้ยินมา มันช่างแตกต่างกับการกระทำของนางในขณะนี้เหลือเกิน ไหนว่าเป็นดอกไม้น้ำแข็งแห่งสำนักดานวู ล่าสุดเขายังอ้างชื่อของนาง เพื่อใช้ข่มขู่หลิวหลัวซุ่ยอยู่เลย แล้วทำไมเขาจะต้องมาเร็วด้วย มาเร็วก็ใช่ว่าจะสอบเร็ว ไม่เห็นจะต้องบ่นสุดท้ายก็สอบอยู่ดี เย่หยวนบ่นออกมา ข้าไม่เข้าใจจริงๆเลยว่าทำไมอาหญิงถึงได้หลงใหลเจ้าถึงเพียงนี้ วันๆนางเอาแต่เล่าเรื่องของเจ้าให้ข้าฟังตลอดเวลา ข้าไม่รู้เลยว่าเจ้าทำอะไรกันถึงสามารถหลอกล่ออาหญิงข้าได้แบบนี้ เฟินฉีหลัวถอนหายใจออกมาอย่างไม่พอใจ เย่หยวนห่วงสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากเขาอธิบายให้นางฟัง ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะอธิบายและเดินผ่านนางไปดื้อๆเพื่อไปทักทายเฟินหลัวปิง ฉากทั้งหมดที่เกิดขึ้นมามันได้สะท้อนอยู่ในแววตาของหวังหยวน รอบกายเย่หยวนเต็มไปด้วยสาวงามและด้วยความเจ้าชู้ของเย่หยวน เขาก็คงวางแผนเก็บนางทั้งสองไว้ข้างกายแน่นอน เมื่อหวังหยวนคิดได้แบบนี้เขาก็กัดฟันด้วยความเกลียดชัง แม้ว่าเขาจะชอบหลิวหลัวซุ่ยแค่ไหน แต่ก็ไม่อาจจะปฏิเสธได้เลยว่าเฟินฉีหลัวนั้นงดงามกว่าเพียงใด และหากเขาสามารถเอาชนะความงดงามนี้ได้ ตอบให้หลิวหลัวซุ่ยคงหมดค่าไปอย่างแน่นอน เฟินฉีหลัวเป็นดั่งเทพธิดาของเหล่าศิษย์ผู้ชายทุกคน และหวังหยวนก็เป็นหนึ่งในนั้น เพียงเพราะความแตกต่างของระดับขั้นจึงทำให้หวังหยวนไม่มีโอกาสที่จะพบเจอกับนางได้เลย แต่ปัจจุบันหวังหยวนก็ได้กลายมาเป็นศิษย์ระดับปฐพีแล้ว แถมในตอนนี้เขาก็เป็นเช่นผู้ช่วยฝึกหัดระดับกลาง และเขาก็ยังมีความมั่นใจอย่างมากอีกว่าจะสามารถเลื่อนไปยังระดับสูงได้ภายในการสอบครั้งนี้ หวังหยวนเชื่อว่าอีกไม่นานเขาก็จะได้อยู่ในระดับเดียวกันกับเฟินฉีหลัว เมื่อถึงตอนนั้นเขาก็อาจจะมีโอกาสที่จะสร้างความสัมพันธ์อันดีกับนาง และนำไปสู่ความรักได้ในอนาคต หวังหยวนไม่คิดเลยว่าจะได้พบเฟินฉีหลัวในการสอบครั้งนี้ ดังนั้นเขาจึงรวบรวมความกล้าและเดินเข้าไปทักทายนาง แต่ผลได้กลับมาคือนางไม่แยแสเขาเลยแม้แต่น้อย ภายในรัฐฉินใครๆก็หวังที่จะครอบครองกับตระกูลที่มีเซียนโอสถระดับกลางทั้งนั้น เพราะหากได้อยู่กับคนพวกนี้ก็คงสบายไปทั้งชาติ ไม่เช่นนั้น หลิวหลัวซุ่ยก็คงจะไม่ติดตามหวังหยวนขนาดนี้เป็นแน่ แต่สิ่งที่นี้ก็ไม่สามารถใช้กับเฟินฉีหลัวได้เลย เพราะดูเหมือนว่านางจะไม่สนใจเซียนโอสถระดับกลางอย่างหวังตงไห่แม้แต่น้อย หวังหยวนหยุดคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะคิดอะไรออก และรู้สึกโล่งใจขึ้นมา ผู้ที่อยู่ใน3อันดับแรก แห่งหอตระกูลนักสู้ คงมีอนาคตที่สดใสกว่าพ่อของตนแน่นอน ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่นางจะไม่สนใจ และเมื่อคิดถึงอีกแง่หนึ่ง เขาก็รู้สึกเหนื่อยใจบางอย่าง เขาไม่คิดเลยว่าการจะชนะใจผู้หญิงมันจะยากเพียงนี้ แม้จะยากเพียงใดมันก็ยิ่งท้าทายความเป็นลูกผู้ชายของเขายิ่งขึ้น และตัวหวังหยวนเองไม่คาดคิดเลยว่าจะได้มาเห็นเย่หยวนในที่นี้ นอกจากนั้นเย่หยวนก็ดูจะสนิทสนมกับเฟินชีหลัวอย่างมาก แถมก่อนหน้านี้เย่หยวนยังมีข่าวเรื่องลือความสัมพันธ์ที่คลุมเครือกับเฟินหลัวปิงอีก สิ่งเหล่านี้มันได้ปลุกไฟแห่งความริษยาของหวังหยวนขึ้น เย่หยวนมันเป็นใครกัน เหตุใดจึงสนิทสนมกับเทพธิดาทั้งสองแห่งสำนักดานวูแบบนี้ แม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเย่หยวนจะสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างก้าวกระโดด และด้วยความรวดเร็วขนาดนั้น แม้แต่หวังหยวนเองก็รู้สึกอิจฉาและเกลียดชังเขาอย่างมาก แถมยังมีเรื่องแบบนี้เข้ามาอีกในจิตใจลึกๆของหวังหยวน เขารู้สึกว่าเย่หยวนไม่คู่ควรที่จะได้สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดไป ดวงตาของเฟินหลัวปิงเปล่งประกายขึ้นในทันทีที่ได้เห็นเย่หยวน จากนั้นนางก็รีบพุ่งไปหาและดึงแขนของเขาออกไปยังที่เงียบๆเพื่อพูดคุยกัน การที่เจ้าให้ข้าฝึกวาดวงกลมและสี่เหลี่ยมแบบนั้น ข้าไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อการฝึกการกลั่นแบบหยินหยางมากขึ้นถึงเพียงนี้ เฟินหลัวปิงผู้ดูสงบและเยือกเย็นอยู่เสมอ บัดนี้ท่าทางและแววตาของนางเต็มไปด้วยความตื่นเต้น นี่จึงเป็นเหตุว่าทำไมนางจึงต้องลากเย่หยวนออกมาในที่เงียบๆแบบนี้ เพราะนางกลัวคนอื่นจะมาเห็นท่าทีแบบนี้ของนาง ที่นางตื่นเต้นขนาดนี้เพราะนางได้ฝึกการกลั่นแบบหยินหยางมาก็มานานแล้ว และแม้ว่าจะฝึกฝนมากเพียงใด นางก็ไม่เคยทำได้สำเร็จเลยสักครั้ง แต่หลังจากที่นางฝึกวาดแบบนั้นไปเรื่อยๆ ความพัฒนาในการฝึกการกลั่นแบบหยินหยางของนางก็เริ่มเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดจนตัวเอง ยังตกใจ เย่หยวนกรอกตาไปมาด้วยอารมณ์ที่ขุ่นเคืองพร้อมกับกล่าวว่า ท่านบอกเองว่ามันไร้ประโยชน์มิใช่หรือ แล้วเหตุใดถึงต้องเสียเวลาฝึกมันอีก ความตื่นเต้นของนางหายไปทันทีที่ได้ยินเย่หยวนกล่าวแบบนี้ พร้อมกับก้มหน้าก้มตาด้วยความละอาย และพึมพำกับตัวเองว่าเหตุใดชายคนนี้จึงไม่อ่อนโยนกับผู้หญิงเลย เขาไม่รู้สึกอะไรเลยหรือที่กล่าวแบบนั้นออกมาต่อหน้าผู้หญิงอย่างข้า แต่เจ้าไม่คิดจะอธิบายอะไรข้าเลย นอกจากบอกให้ฝึกอย่างเดียว หากเจ้าอธิบายข้าสักหน่อย ข้าก็คงไม่พูดแบบนี้เป็นแน่ เฟินหลัวปิงรู้สึกเจ็บปวดเล็กน้อย เมื่อเขาเห็นท่าทางที่ซึมเศร้าและรู้สึกผิดของเฟินหลัวปิง เขาก็รู้สึกว่าไม่จำเป็นจะต้องแกล้งนางอีกต่อไป แก่นแท้ของการกลั่นแบบหยินหยางคือ ความเสถียรและสมดุล เมื่อท่านมีจิตและพลังที่ไม่นิ่งสงบ มันก็จะทำให้ลมปราณที่ออกมาจากมือทั้งสองไม่เสถียรและสมดุลกัน จึงทำให้ท่านล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาโดยตลอด และมันคงแปลกอย่างมากที่ท่านจะประสบความสำเร็จทั้งๆแบบนั้นได้ ดังนั้นข้าจึงให้ท่านฝึกวาดแบบนี้ไงล่ะ หากท่านเริ่มต้นฝึกมันอย่างถูกต้อง ในอนาคตท่านก็จะสามารถควบคุมพลังหยินหยางให้เสถียรและสมดุลได้อย่างง่าย เฟินหลัวปิงกล่าวด้วยความรู้สึกผิดออกมาในทันที อย่างที่เจ้ากล่าวนั่นแหละ เพราะแบบนี้ข้าถึงได้ล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาตลอด แม้ว่าข้าจะฝึกฝนมันมากเพียงใด ในทุกๆเรื่องสิ่งที่ยากที่สุดคือการเริ่มต้น แม้ว่าจะเป็นเพียงก้าวแรกของเฟินหลัวปิง แต่นางก็ได้เริ่มต้นในเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว ดังนั้นในอนาคตนางจะต้องประสบความสำเร็จเป็นแน่ในไม่ช้า ในฐานะนักหลอมโอสถ ฝีมือของนางไม่ได้แย่ลงเลยแม้แต่น้อย สิ่งที่ขาดไปสำหรับนางมีเพียงคนนำทางที่ถูกต้องและประสบการณ์เท่านั้น เอาละท่านไม่จำเป็นต้องตอบแทนข้าแต่อย่างใด แค่อย่าให้ข้าไปเป็นผู้ช่วยของท่านอีกก็พอ เพราะช่วงนี้ข้ายุ่งมาก จากนั้นเย่หยวนก็โบกมือลา เมื่อได้ยินแบบนี้หัวใจของนางก็ตกลงสู่แห่งความเศร้าอีกครั้ง คนอื่นๆต่างใฝ่ฝันและต้องการเป็นผู้ช่วยของนางกันทั้งนั้น แต่เหตุใดเย่หยวนถึงพยายามตีตัวออกห่างจากนาง อย่างกับว่านางเป็นตัวเชื้อโรคเช่นนี้ ในสายตาของเย่หยวน นางไม่ใช่คนสำคัญสำหรับเขาเลยหรือ ผู้หญิงนั้นเป็นเพศที่มีความลึกลับอย่างมาก ยิ่งชายใดต้องการนางมากเท่าไหร่ ชายนั้นก็จะยิ่งดูไร้ค่าสำหรับนางมากเท่านั้น แต่กลับกันหากฝ่ายชายยิ่งทิ้งระยะห่างจากนางมากเท่าไหร่ ชายคนนั้นก็จะยิ่งมีค่าในสายตาของนางมากขึ้นเท่านั้น ในตอนนี้เฟินหลัวปิงกำลังรู้สึกสูญเสียบางสิ่งที่สำคัญไป การที่ออกมาคุยกันในที่ลับตาสองต่อสองแบบนี้ มันเป็นจุดเด่นและดึงดูดความสนใจของผู้คนยิ่งนัก แม้ว่าทุกคนจะไม่รู้ว่าพวกเขาทั้งสองกำลังคุยอะไรกันอยู่ แต่ในตอนนี้เฟินหลัวปิงดูเหมือนกับเมียน้อยที่กำลังถูกผู้ชายทิ้งอย่างไร้เยื่อใย ทุกสายตาทุกคนในห้องโถงกำลังจับจ้องไปยังทั้งสอง และพวกเขาเหล่านั้นก็ยังสงสัยเป็นอย่างมากว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างสองคนนั้น ในระหว่างนั้นได้มีชายสองคนกำลังเดินเข้ามายังห้องโถง และชายแก่ทั้งสองก็พาหญิงสาวนางหนึ่งมาด้วย เฟินหลัวปิงเป็นผู้นำกลุ่มสำหรับการสอบนี้ และในวินาทีสุดท้ายก่อนเริ่มการสอบนางต้องการที่จะเปลี่ยนคนมาแทนนาง ในวินาทีที่นางกำลังจะก้าวออกไปนั้น ฮ่าฮ่า นี่ท่านหญิงเฟินไม่ใช่หรือ ท่านเองก็ไม่ได้มาเข้าร่วมอะไรกับทางเราสักระยะหนึ่งแล้ว ข้าเกรงว่าท่านคงเอาแต่เก็บตัวค้นคว้าโอสถอีกแล้วไม่ใช่หรือ หากท่านยังเอาแต่เก็บตัวแบบนี้อยู่ ท่านจะทำให้ชายแก่อย่างเราๆรู้สึกเหี่ยวเฉา ชายแก่คนหนึ่งที่อยู่ด้านหน้าของหอโอสถดูเหมือนจะคุ้นเคยกับเฟินหลัวปิงเป็นอย่างมาก จากนั้นเขาก็เริ่มคุยกันเล็กน้อย ทันทีที่ได้ยินแบบนั้นนางที่กำลังเศร้าโศกอยู่ก็ปรับตัวกลายเป็นหญิงสาวผู้เยือกเย็นและมากไปด้วยเสน่ห์อีกครั้ง นางหันไปยิ้มบางๆให้กับชายทั้งสองพร้อมกล่าวว่า ท่านหัวหน้าหวาง ท่านหัวหน้าขุน ผู้อาวุโสท่านอื่นๆ ท่านเป็นอย่างไรบ้าง ครั้งล่าสุดที่เจอหัวหน้าหวางก็คงครึ่งปีก่อน เวลาช่างผ่านไปเร็วเหลือเกิน แม้จะผ่านมาครึ่งปี แต่การเพาะปลูกพลังของข้าก็ยังอ่อนแอเหมือนเคย ขออภัยที่ทำให้ท่านรู้สึกอับอายเช่นนี้ ในตอนนี้ท่านเองก็เป็นถึงหัวหน้าสมาคมนักหลอมโอสถในรัฐฉิน ขอแสดงความยินดีด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านหญิงเฟิร์นท่านช่างรู้จักพูดจริงๆ แต่ชายแก่อย่างข้าคนนี้ขอพูดตรงๆเลย เวลาในระยะเวลา3 ปีข้าคงได้เห็นเซียนโอสถคนใหม่กำเนิดขึ้นในรัฐฉินแห่งนี้แน่นอน น้ำเสียงของหัวหน้าหวังดูไม่ได้พูดเล่นแต่อย่างใด ในคำพูดเหล่านั้นมันเต็มไปด้วยคำยกย่องที่มีแก่เฟินหลัวปิง เฟินหลัวปิงยิ้มบางๆแล้วตอบกลับว่าท่านหัวหน้าหวัง ท่านกล่าวเกินไปแล้ว หลิวปิงคนนี้ไม่สมควร หัวหน้าหวังระเบิดเสียงหัวเราะออกมาพร้อมกับตอบกลับว่า ไม่เกินไปแม้แต่น้อย หากเจ้าไม่สำคัญก็ไม่มีผู้ใดสมควรแล้ว หลานชายตระกูลหวัง เจ้าก็มาสอบด้วยรึ ทันทีที่หันไปเห็นหวังหยวนเขาก็ตกใจอย่างมาก ไม่คิดเลยว่าหวังหยวนจะเข้ามาสอบในครั้งนี้ด้วย หวังหยวนมองไปยังเย่หยวนด้วยความเกลียดชัง พร้อมกับเดินไปทักทายเหล่าผู้อาวุโสพร้อมกล่าวว่า ข้าดีใจเหลือเกินที่ได้พบท่าน ท่านดูแข็งแรงเหมือนเช่นเคยท่านหัวหน้าหวัง หลานชายผู้อ่อนหัดคนนี้ได้เข้าร่วมการสอบ เพื่อเลื่อนระดับไปยังผู้ช่วยฝึกระดับสูง